ให้เราถ่ายรูปคู่กับศาลเหรอ
คู่กับศาลให้น้องจอยถ่ายรูป
บรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศหน้าศาลค่ะ เย็นสบายมีศาลคุ้มครอง เราก็มาจิบกาแฟกันหน้าศาลค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรากินกาแฟ3แก้ว อันเนี้ย
น่าสนุกอยู่นะจำได้เมื่อก่อนที่ได้เจอให้เรา เด็กอ้วน ขิงขิงไออวดอยู่ตรงนี้ ครับ นางไปช้อปปิ้งกับแม่มาเมื่อวาน เราไม่ได้กินขอบอะไร ล็อกเก็ตอร่อย ไม่เงยหน้าเลยนะ อร่อยแล้วสิกินไม่เงยหน้าเลยอ่ะ
เป็นการกินพิซซ่าที่รู้สึกมอมแมมมาก รู้สึกมอมแมมมาก
ฮัลโหล
อืม
คันว่าตรงกลับไปตัดจุฬาเลย
เดี๋ยวตัดไปโหลด
จะทำให้คอเอียงนะ ให้ตรงๆ เอายัดขยับหัว
โอ๊ยตื่นเต้น
ไปแล้วนะ Yeah ช่างแคมเปญ
ช่างเสริมสวยค่ะ ในส่งใดเนาะบัดนี้ <laughs> ได้ส่งใดล่ะบัดนี้
ตัดกันเลยค่ะ เรียกขยับหัวเด้อ
อืม อ้ายผมเราไปแล้ว ผมของฉัน
ขยับนะ
โรรี่
มีเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์นี่มันลำบากใจเนาะ
โรลี่นะจุทำอะไร คนขาจุนะคะ จุไม่ได้บริจาคผมแล้วนะคะ จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เนาะที่จูบอกว่าจูตั้งใจจะเอาไปบริจาคนะทุกคนจูมารู้อีกทีก็คือว่า เขางดรับบริจาค แล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าคนบริจาคผมไปเยอะมากเขาก็เลยขอว่าแบบถ้าใครอยากบริจาคอ่ะให้บริจาคเป็นเงินช่วยเขาดีกว่า เพราะว่าเส้นผมเขาเยอะมากแล้วตอนนี้แล้วเขาแบบไม่มีที่จะเก็บนะคะทุกคนทีเนี้ยจุก็เลยตั้งใจว่าจุจะบริจาคเป็นเงินแทนนะคะส่วนผมจุก็ตัดทิ้งไปเนี่ยแหละ เยอะ เบิ่งสุคนค่ะ เยอะมากเดี๋ยวไปเอาไม้กวาดมากวาด เย้ ลอรี่
B
เย้ and
ปูป้า
เปิ๊บ
B ปู
เย้
yes yay and
ปู
yay ลอรี่
B
เย้ ไหน orange อยู่ไหน โรลี่โรลี่
ว้าว
วายวาย
My phone. Dory, what this color is? นะจูนะจูโชว์ What this color is? อ๋อ จะเล่นกับนะจูคนเดียว
ปูปะปีปู
Purple, yes, yay and yay หมดแล้วลอรี่ Where is yellow ฮะ
Rory, that one. Rory, that one.
What is it? What is
โอ้ย
Yay!
น่ะ ป้าจอย แฮงหลายคัก โอ้ย โรลี่อย่าเตะอัด
Rory, no, not there. Rory.
โอ้ โอ้ย จะโดนพัดลม แฮงหลายคัก ว้าย อยากเท่ โรลี่เคยเปียวเคยไปแล้วนะ เคยไปแล้ว ทุกคนค่ะ จุไปซื้อถังขยะมา อ้าว ผิดด้าน กลับหัวกลับหาง ไปซื้อถังขยะมา อันนี้ก้นมันเนี่ยนี่ จุวางผิดด้าน ถังขยะ อีหยังเกาะเขาเอิ้น ถังขยะเซ็นเซอร์ เขาลดราคาช่วงปีใหม่ทุกคน เหลืออยู่ 1,000 กว่าบาท ก็เลยไปซื้อมาลองใช้ดูเนาะ จักสิทนบ่ทนดอก อ๋อ นี่ไง ซ้ำพ่อเขาลดราคาทุกคนค่ะ อันขอบมันนี่มันเป็นเกาๆ เห็นบ่คะนี่ มันซีดๆ ขาวๆ เนี่ย จูว่าเป็นเพราะอย่างนี้แหละ เขาก็เลยลดราคา เนี่ย มันมีตำหนินี่เองนิดนึง คิดว่านะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ดีดี คนขายเขาบอกว่าไม่ต้องไปปิดมันนะ เดี๋ยวมันจะปิดเอง แต่เมื่อกี้จุรอละ มันนานอยู่ค่ะ กว่ามันจะปิดเองนะ จุรอไม่ไหว จูก็เลยแบบแตะนิดนึง เนี่ยมันก็ปิดของมันเอง ดีอยู่ ดีอยู่ โอ้ย เลิศอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูเนาะว่ามันสิใส่ทนบอ จะอยู่ได้นานแค่ไหน ใช้ได้ปีนึงก็คุ้มแล้วค่ะแบบนี้นะ จูว่านะ 2 ปีก็เกินคุ้มแล้วจ้า ทุกคนคะ ต่อไปนี้จะเป็นช่วงบ่นให้แฟนนะคะทุกคน <laughs> ขออนุญาตบ่นให้พี่โจเนาะ เดี๋ยวนี้พี่โจลาวติดนิสัยเสียจ้ะ ลาวบ่เฮ็ดหยัง จูบ่อยู่บ้าน 2 มื้อ จูกลับมาก็คือว่า นี่ สภาพบ้านคือรกไปเลยค่ะ นี่ ถังขยะจริงๆ ถังขยะจูซื้อมาตั้งหลายวันแล้วนะนี่ จูบ่มาก็คือว่าไม่มีการแกะออกจากกล่องใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ ขออนุญาตนะคะทุกคน ช่องจ่มให้ผัวค่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ เบิ่งจ้ะ บ้านอื่นเป็นบ่ บ้านอื่นเป็นแนวใด บ้านอื่นเขาคือสิซอยกันดีเนาะ บ้านนี้เป็นแนวนี้จ้ะ บ้านนี้ต้องเป็นฉันทำคนเดียว <laughs> โอ้ย คันบ้านใดแบบว่าคุณผู้ชายซอยเฮ็ดงานบ้านนี่ ดีใจนำเด้อจ้า ขอแสดงความยินดีนำ บ้านนี้เฮ็ดเองจ้ะ ทั้งหมดเลย <laughs> สวยไหมคะทุกคน ถังขยะน้อยจ้า เอามาใส่ไว้ในห้องน้ำนี่ 300 กว่าบาท เขาลดราคาช่วงปีใหม่ ไปหาช้อปปิ้งเอาโลดจ้ะ ตามอินเด็กซ์ตามอะไรอย่างนี้เนาะ เขาลดราคาแล้วเขาก็จะมีแบบซื้อเยอะ เขาก็จะมีเป็น voucher ให้นำเด้ จุได้ voucher มาตั้ง 700 บาทเนี่ย ทุกคนดู จุซื้อมาสองอัน สวยนะคะ ดูสิ ดูหรูหราไฮโซค่ะ 300 ค่ะทุกคน ถูกมาก เดี๋ยวนี้ของถูกจ้ะ ของบ่แพงคือแต่ก่อน บางอย่างเป็นบางอย่าง บางอย่างแพงขึ้นคัก บางอย่างถูกลง